นี่ลูกต่ำๆนะฮะต่ำๆนี่บางทีเขาก็จะซุกอยู่ข้างล่างค่ะเพื่อนๆนะฮะ ซุกอยู่ข้างล่างนี่ถ้าเราไม่ตัดหญ้าเราก็ไม่เห็นเนาะนะฮะว่างๆเราก็มา อันนี้ไม่เอาเนาะอันนี้ก็ดึงออกบ้างนะฮะแต่เมื่อเช้านี้ยังไม่ได้ดึงออกเมื่อเช้านี้ได้แต่ตัดหญ้า ตัดแถวๆสวัสดีจ้าเพื่อนๆเมื่อเช้ามานะฮะ ตัดหญ้าทำความสะอาดนะจ้านะนี่ก็เป็นหลังบ้าน สวัสดีจ้าเพื่อนๆเมื่อเช้ามานะฮะ ตัดหญ้าทำความสะอาดนะจ้านะนี่ก็เป็นหลังบ้าน สวัสดีจ้าเพื่อนๆเมื่อเช้ามานะฮะ ตัดหญ้าทำความสะอาดนะจ้านะนี่ก็เป็นหลังบ้านลูกนะฮะ นี่เป็นกลุ่มๆเลยมะนาวค่ะเพื่อนๆนะฮะ ต้นมะนาวอันนี้ก็เก็บกินอยู่ทุกวันเนาะนะฮะ นี่ค่ะ ลูกมะนาวนะ จ้าวันนี้นะ นี่ก็เป็น ผักหวานแต่ว่าต้นนี้ยังไม่ได้แต่งกิ่งนะเดี๋ยวก็ว่าจะแต่งกิ่งเขาสักหน่อย นะฮะ ไม่ตัดหญ้าเราก็ไม่เห็นซุกอยู่ข้างในนั่นก็มีนะ เป็นมะนาวนะฮะ ก็ปลูกไว้นานแล้วนะฮะ หรือว่าเป็นดอกก็ไม่รู้เนาะ ดอกก็จะเป็นกลุ่มๆนะฮะ อย่างน้อยๆก็น่าจะมีลูกมั่งแหละเนาะนะฮะนี่ค่ะ ไม่ตัดหญ้าเราก็ไม่เห็นซุกอยู่ข้างในนั่นก็มีนะฮะเป็นมะนาวนะฮะ ก็ปลูกไว้นานแล้วนะฮะ นี่ลูกต่ำๆนะฮะต่ำๆนี่บางทีเขาก็จะซุกอยู่ข้างล่างค่ะเพื่อนๆนะฮะ ซุกอยู่ข้างล่างนี่ถ้าเราไม่ตัดหญ้าเราก็ไม่เห็นเนาะนะฮะ กำลังแตกใบอ่อนเลยกิ่งนี้นะ แต่บางกิ่งนะเนี่ยเพื่อนๆนะเดี๋ยวจะพาไปดู โอ้บางกิ่งเนี่ยที่เล่นนะคะ เนี่ย นี่นะคะ พอตัดแล้วเนาะเราก็จะมาเห็นนี่ในต้นนี้เนาะนะต้นนี้ นะหรือว่าเป็นดอกก็ไม่รู้เนาะ ดอกก็จะเป็นกลุ่มๆนะฮะ อย่างน้อยๆก็น่าจะมีลูกมั่งแหละเนาะนะฮะนี่ค่ะ ต้นนี้นะ มันก็เป็น ผักหวานแต่ว่าต้นนี้ยังไม่ได้แต่งกิ่งนะเดี๋ยวก็ว่าจะแต่งกิ่งเขาสักหน่อย นะฮะ นี่ค่ะ ก็ใช้เวลาไม่นานนะ ใช้เวลาไม่นานเนี่ยนะฮะเขาก็จะออกเนาะถ้าเราแต่งนะฮะ นี่ค่ะอยู่กลุ่มนี้นะฮะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เป็น น่าจะเป็นลูกเนาะนะฮะ น่าจะหรือว่าเป็นดอกก็ไม่รู้เนาะ ดอกก็จะเป็นกลุ่มๆนะฮะ อย่างน้อยๆก็น่าจะมีลูกมั่งแหละเนาะนะฮะนี่ค่ะ ใบนะฮะ พอเรามานะตัดตกแต่งสถานที่เราก็มาเห็น นะ มาดูนี่ก็ต้น ทำคลิปนะฮะคลิป3 นาทีพาดูหลังบ้านที่เราตัด หญ้าไว้เมื่อเช้านี้เนาะคลิปนี้ก็จบเท่านี้ก่อนนะจ๊ะ ว่างๆเราก็มา นี่เราอันนี้ไม่เอาเนาะอันนี้ก็ดึงออกบ้างนะฮะแต่เมื่อเช้านี้ยังไม่ได้ดึงออกเมื่อเช้านี้ได้แต่ตัดหญ้า ตัดแถวแถวติดลูกนะฮะ นี่เป็นกลุ่มๆเลยนะสะดวกในการเก็บนะเพื่อนๆวันนี้สมิตาก็เจาะตามข้อตามอะไรเขาอย่างนี้นะฮะ เนี่ยขนาดนะฮะหัวนะฮะเห็นไหมเพื่อนๆนะฮะ นี่ที่เล่นนะคะ เนี่ย นี่นะคะ พอตัดแล้วเนาะเราก็จะมาเห็นนี่ในต้นนี้เนาะนะฮะต้นนี้นะ นี่ก็เป็น ผักหวานแต่ว่าต้นนี้ยังไม่ได้แต่งกิ่งนะเดี๋ยวก็ว่าจะแต่งกิ่งเขาสักหน่อย นะฮะ แต่ว่าต้นนี้นะต้นนี้นะฮะ แต่งกิ่งแล้วนะฮะ นี่ก็ใช่เนาะนะฮะก็พอได้กินอยู่นะคะทุกปีเขาก็จะลูกดกมากเลยนะฮะแต่นี้เรา แต่ง กำลังแตกใบอ่อนเลยกิ่งนี้นะ แต่บางกิ่งนะเนี่ยเพื่อนๆนะเดี๋ยวจะพาไปดู โอ้บางกิ่งเนี่ยนะอันนี้ก็เป็น ละมุดจ้ะนะฮะ ว่าละมุดนะฮะ ละมุดก็กำลังแตกใบอ่อนเลยจ้ะเพื่อนๆนะว่างๆเราก็มา อันนี้ไม่เอาเนาะอันนี้ก็ดึงออกบ้างนะฮะแต่เมื่อเช้านี้ยังไม่ได้ดึงออกเมื่อเช้านี้ได้แต่ตัดหญ้า ตัดแถวแถว กำลังแตกใบอ่อนเลยกิ่งนี้นะ แต่บางกิ่งนะเนี่ยเพื่อนๆนะเดี๋ยวจะพาไปดู โอ้บางกิ่งเนี่ยเจาะตามข้อตามอะไรเขาอย่างนี้นะฮะ เนี่ยขนาดนะฮะหัวนะฮะเห็นไหมเพื่อนๆนะฮะ นี่ กำลังแตกใบอ่อนเลยกิ่งนี้นะ แต่บางกิ่งนะเนี่ยเพื่อนๆนะเดี๋ยวจะพาไปดู โอ้บางกิ่งเนี่ยนะ โอ้นะฮะถ้ารอเวลาอีกหน่อยก็คงจะได้แกงแหละนะฮะ อันนี้ก็ต้นนะฮะต้นเราไม่ให้สูงมากเนาะเพื่อ โอ้นะฮะถ้ารอเวลาอีกหน่อยก็คงจะได้แกงแหละนะฮะ อันนี้ก็ต้นนะฮะต้นเราไม่ให้สูงมากเนาะเพื่อ นี่นะฮะ กำลังแตกยอดอ่อนเลย นี่เป็นตะลิงปิงเนาะนะฮะตะลิงปิง นี่ค่ะอยู่กลุ่มนี้นะฮะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เป็น น่าจะเป็นลูกเนาะนะฮะ น่าจะทุกปีเขาก็จะลูกดกมากเลยนะฮะแต่นี้เรา แต่งนี่ลูกต่ำๆนะฮะต่ำๆนี่บางทีเขาก็จะซุกอยู่ข้างล่างค่ะเพื่อนๆนะฮะ ซุกอยู่ข้างล่างนี่ถ้าเราไม่ตัดหญ้าเราก็ไม่เห็นเนาะนะฮะมะนาวค่ะเพื่อนๆนะฮะ ต้นมะนาวอันนี้ก็เก็บกินอยู่ทุกวันเนาะนะฮะ นี่ค่ะ ลูกมะนาวนะ จ้าไว้นะฮะตัดตกแต่งไว้เนาะ เวลาที่เขาออกลูกต้นก็จะได้ไม่สูงเกินนะฮะจะได้เก็บง่ายหน่อย นะใกล้ๆตะลิงปิงเนี่ยนี่ค่ะอยู่กลุ่มนี้นะฮะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เป็น น่าจะเป็นลูกเนาะนะฮะ น่าจะติดมะนาวค่ะเพื่อนๆนะฮะ ต้นมะนาวอันนี้ก็เก็บกินอยู่ทุกวันเนาะนะคะ นี่ค่ะ ลูกมะนาวนะ จ้าใบนะฮะ พอเรามา ตัดตกแต่งสถานที่เราก็มาเห็น นะ มาดูนี่ก็ต้น ตัดหญ้าเราก็ไม่เห็นซุกอยู่ข้างในนั่นก็มีนะ เป็นมะนาวนะ ก็ปลูกไว้นานแล้วนะฮะมะนาวค่ะเพื่อนๆนะฮะ ต้นมะนาวอันนี้ก็เก็บกินอยู่ทุกวันเนาะนะคะ นี่ค่ะ ลูกมะนาวนะ จ้าใบนะฮะ พอเรามา ตัดตกแต่งสถานที่เราก็มาเห็น นะ มาดูนี่ก็ต้น นี่ค่ะ ก็ใช้เวลาไม่นานนะ ใช้เวลาไม่นานเนี่ยนะคะเขาก็จะออกเนาะถ้าเราแต่งนะคะ ทุกปีเขาก็จะลูกดกมากเลยนะฮะแต่นี้เรา แต่งอันนี้ก็เป็น ละมุดจ้ะนะฮะ ว่าละมุดนะฮะ ละมุดก็กำลังแตกใบอ่อนเลยจ้ะเพื่อนๆนะ ทำคลิปนะฮะคลิป3 นาทีพาดูหลังบ้านที่เราตัด หญ้าไว้เมื่อเช้านี้เนาะคลิปนี้ก็จบเท่านี้ก่อนนะจ๊ะ นี่นะฮะ กำลังแตกยอดอ่อนเลย นี่เป็นตะลิงปิงเนาะนะฮะตะลิงปิง จะออกตามข้อตามอะไรเขาอย่างนี้นะฮะ เนี่ยขนาดนะฮะหัวนะฮะเห็นไหมเพื่อนๆนะฮะ นี่ สวัสดีจ้าเพื่อนๆเมื่อเช้ามานะฮะ ตัดหญ้าทำความสะอาดนะจ้านะนี่ก็เป็นหลังบ้านใบนะฮะ พอเรามานะตัดตกแต่งสถานที่เราก็มาเห็น นะ มาดูนี่ก็ต้น สวัสดีจ้าเพื่อนๆเมื่อเช้ามานะฮะ ตัดหญ้าทำความสะอาดนะจ้านะนี่ก็เป็นหลังบ้านมะนาวค่ะเพื่อนๆนะฮะ ต้นมะนาวอันนี้ก็เก็บกินอยู่ทุกวันเนาะนะฮะ นี่ค่ะ ลูกมะนาวนะ จ้า โอ้นะฮะถ้ารอเวลาอีกหน่อยก็คงจะได้แกงแหละนะฮะ อันนี้ก็ต้นนะฮะต้นเราไม่ให้สูงมากเนาะเพื่อหรือว่าเป็นดอกก็ไม่รู้เนาะ ดอกก็จะเป็นกลุ่มๆนะฮะ อย่างน้อยๆก็น่าจะมีลูกมั่งแหละเนาะนะฮะนี่ค่ะ นี่นะฮะ กำลังแตกยอดอ่อนเลย นี่เป็นตะลิงปิงเนาะนะฮะตะลิงปิง ทุกปีเขาก็จะลูกดกมากเลยนะฮะแต่นี้เรา แต่งนะฮะ